นี่ผมมีไก่เก็บออกเข่งนี้ได้จ้ะ เก็บออกเข่งนี้เลยเฮาบึ้มโอ้น่ากินน่ากินสวัสดีจ้ามื้อนี้บ้านไร่ รักษ์ดิน จะพาพี่น้องมาไฮ่มานาคือเก่าได้อจ้ามื้อนี้เขากำลังขุดมันอยู่ไปสิเฮ็ดบักม่วงกินกับพริกกะปิน้ำปลาไปสู่คนคนงานขุดมันนะจ้ะคนงานขุดมันก็มีอยู่สองคน <laughs> กำลังปอกบักม่วงจ้ะปอกบักม่วงเราก็สิเฮ็ดน้ำพริกกะปิไว้ม่วงมันเข้าแกนตัวนี้ม่วงเริ่มเข้าแกนแล้วนี่จ้ะแช่น้ำแข็งไว้เดี๋ยวมันก็ละลายเป็นน้ำเย็นมันก็สิเฮ็ดให้บักม่วงกรอบเลยจ้ะวันนี้เราก็มาเฮ็ดพริกกะปิกันจ้าหั่นหอมก่อนเหลือไว้อันนึงไว้จะหั่นให้เบิ่งนี่จ้ะหอมหัวแดงเฮานี่เลยจ้ะนี่กะปิใส่กะปิไปแล้วก็น้ำตาลนะจ๊ะกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆง่ายๆใส่น้ำตาลสักสองช้อนนี่จ้ะปกพริกใส่ไป
อ๋อ
พอ
เผ็ด
<laughs> สิเผ็ดบ่สิรสใส่ไปจ้ะ
อ๋อนั่นเดี๋ยว
พอพอแล้วคนไปนี่พี่น้องคนแต่บ่ละลายกะน้ำหยอดจักหน่อยจ้ะ
น้ำอุ่นกาดำ
นี่จ้ะใส่น้ำใส่น้ำลงไปให้มันละลายพอสองช้อนคนไปนี่คนเดี๋ยวน้ำตาลละลายออกมานี่ง่ายๆซิมึงดูบ่นี่ซิมึงดูซิมซิมแซ่บเลยนี่อีดีบ่ได้ตัวซิมึงได้จ้ะบัดนี้ขาดเหลืออีหยังนี่โอ้เป็นไง
หวานนะ
บัดนี้สิหุงข้าวได้จ้ะพี่น้องล้างๆข้าวอยู่หม้อหุงข้าวหุงล้างข้าวแล้วก็สิเอาข้าวไปหุงด้วยจ้ะหุงหม้อหุงข้าวใส่อันไฟโซลาร์เซลล์ด้วยจ้ะนี่เด้อจ้ะเป็นอุปกรณ์หุงข้าวเฮานี่คือหุงข้าวอยู่บ้านเลยเด้อจ้ะเสร็จเสร็จหม้อดีๆ นี่เอาลงใส่หม้อทีเลยจ้ะ นี่จ้ะหุงข้าว กด กดขึ้นอยู่บ้านนะจ้ะแล้วก็ต่อ ใส่แบตเตอรี่ มีแบตเตอรี่อยู่หม้อหนึ่งไว้แต่เก็บไฟนะจ้ะ นี่จ้ะเขาก็เปิดสวิตช์ อืม ก็ทำงานคือจังไฟบ้านนี่เลยจ้ะ นี่ต้นบักแข้งเขาด้วยจ้ะพี่น้อง สิมาเก็บบักแข้งไป ใส่น้ำพริกกะปิ จะตำน้ำพริกกะปิ นี่เลยจ้ะหน่วยมันกำลังพอกินเลย บ่ต้องเอาลายเด้อ นี่ นี่งาหัก พูดเทิงๆคุณดกคือหยังนี่ กองม้ากะยานหัก โอ้ย ถูกน้ำ นี่พวงนี้ก็พอแล้ว ตึ๊บ นี่เลยจ้ะ พวงหนึ่ง นี่สำนีก็พอแล้วไปตำน้ำพริกกะปิกันได้จ้ะ ไป ตำน้ำพริกกันกะปิกันจ้ะ นี่มาเบิ้ง พริก เอาเผ็ดบ่ เอาพริกจักหาหกหน่วย พริกเจ็ดหน่วย ใส่กระเทียมไปด้วย ใส่กระเทียมไป ใส่กระเทียมให้ เยอะจักหน่อย ให้มันหอม ตำให้แหลกๆตำพริกกระเทียมแหลกๆก่อนด้วยจ้ะ อู้เป็นแต่แซ่บแท้ น้ำพริกกะปิ พร้อมแล้ว อืม เดี๋ยวไปเก็บผักชะอมก่อนผักชะอมกับผักขาได้จ้ะ ไปเก็บกันจ้ะ ผักขานี่อยู่ในถุงเพาะช้ำอยู่ได้เลยจ้ะยังบ่ทันได้เอาไปปลูกเลยจ้ะ ได้ตัดกินหลายเที่ยแล้ว กำลังจะอันขุดมันออกกะสิปรับพื้นที่แล้วก็จังสิปลูกได้จ้ะ ตอนนี้ยังลงปลูกบ่ทันได้ได้ที่บ่ทันได้พอปลูก เบิ่งได้จ้ะยอดผักขา นี่จ้ะ ผักขานี่ ตัดกินตั้งแต่ขาถุงเลยได้จ้ะ นี่จ้าผักขาเขาได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เขาก็จะไปเอาไข่กัน ไข่ข้างหลังไปเอาไข่กันจ้ะ นี่เด้อจ้า ไปไปเก็บไข่กัน ไป ซองดูดูเอาเข่งไหน เข่งไหนที่บ่มีไก่แล้วจ้ะ เข่งว่างๆ นี่เข่งนี้บ่มีไข่บ่มีไก่ เข่งนี้บ่มีไก่เก็บเอาเข่งนี้แล้วจ้ะ เก็บเอาเข่งนี้เลยเฮา ไปจ้ะพี่น้องได้ไข่แล้วไปทอดไข่ชะอมกันเฮา ไปจ้ะไข่เก็บมาใหม่ๆ หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ กับผักขาวด้วยจ้ะ ใส่ลงไป จ้ะ เสร็จแล้วก็คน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 เด้อ บึ้ม โอ้น่ากินน่ากิน อุ้ย
หาเห็นได้กินเขา
อืมหอมหอม
บ่มีแล้ว เบิ่งดูเห็นกับเขา เห็นกับเขา
นี่นะจ๊ะ
กู้มันแหละ
ไข่ชะอมสุกไป
เห็นบ่มัน กับเขาไปได้กินบ่ มาใส่รถ
นี่นะจ้าไข่ชะอมเฮาสุกเรียบร้อยแล้ว คุณ นี่เด้อหน้าตา ไปกินข้าววันนี้ไปเบิ่งดูข้าวเฮาสุกไป มาลุ้นกันพี่น้องข้าวเฮา สุกไป อ้าวสุกแล้วข้าวสุกแล้ว โอ้เม็ดคือเป็นเม็ดงามแต่วะ นี่เด้อจ้ะ
นี่เด้อ
นี่จ้ะแล้วกินเฮา เฮาก็สิกินไผกินมันเลยจ้ะกินแบบบุฟเฟ่ต์ได้จ้ะมื้อนี้ ตักใส่จานมุ้งไผมุ้งมันเลยจ้ะ นี่จ้ะมากินข้าวนำกัน
ไว้หนึ่งกับมันว่าเตี๋ย หืม
จานไข่จานมันนี่จ้ะ
สิ่งแล้วเดี๋ยวกระดิบ
มุมไผ่มุมมันนะจ้ะ <laughs> กินข้าวจ้ะ มุมไผ่มุมมัน เรียกแบบบุฟเฟ่ <laughs> จ้ะพาเบิ่งบรรยากาศที่เถียงนาเฮา นี่ กำลังกินข้าวมุมไผ่มุมมัน จ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้กะ ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า นี่ล่ะความสุขคนละมุม